สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ กำเนิดนิมิตพิศวงคนระลึกชาติ โดยทางคุณหนุ่มคงกระพันได้ไปสัมภาษณ์อาจารย์ไพศาลแสนชัย หนุ่มคงกระพันได้พูดว่าอาจารย์ไม่ใช่หมอดูไม่ใช่คนทรงไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมทำไมอาจารย์เอ่ยเช่นนี้เพราะอะไร อาจารย์ไพศาลตอบว่าเพราะไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆชีวิตจริงอย่างนั้นจริงๆคุณหนุ่มก็พูดว่า อาจารย์เป็นคนธรรมดาเหรอครับ อาจารย์ตอบว่าเป็นคนธรรมดาเป็นชาวบ้านทำงานเกษตรกร คุณหนุ่มถามว่าอาจารย์แล้วคนที่เขาศรัทธาอาจารย์เนี่ยเรียกอาจารย์ว่าอาจารย์ได้ไหมหรือต้องเรียกว่าอะไร หรือเรียกว่าคุณไพศาล อาจารย์ไพศาลตอบว่าก็สุดแท้แต่เขา คุณหนุ่มก็พูดว่า แต่อาจารย์น่ะอยากให้เรียกคุณไพศาลก็พอใช่ไหม อาจารย์ไพศาลตอบว่าถ้าเป็นอาจารย์มันจะห่างเกินไป คุณหนุ่มคงกระพันก็ถามอีกว่าอาจารย์ครับอาจารย์เป็นเกษตรกรหรือครับ อาจารย์ตอบว่าครอบครัวเป็นเกษตรกรอยู่แล้วค้าขายด้วย คำถามถัดมาจากคุณหนุ่มถามว่าปลูกอะไรครับอาจารย์ตอบว่าปลูกข้าวมีสวนลำไย คุณหนุ่มก็ถามว่าบ้านนี้อยู่มาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เลยเหรอครับอาจารย์ตอบว่าใช่ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้ว คุณหนุ่มถามอีกว่าอาจารย์ก็เกิดมาเป็นครอบครัวปลูกข้าวสวนลำไยแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วเรื่องราวของนิมิตพิเศษ พลังวิเศษมันเป็นเกิดขึ้นตอนไหนครับอาจารย์ อาจารย์ไพศาลตอบว่า ตอนปีพ.ศ. 2524 คุณหนุ่มก็ถามว่า40 ปีกว่าที่แล้วมันเกิดขึ้นตอนไหน อาจารย์ไพศาลตอบว่าเกิดขึ้นตอนไปเรียนที่กรุงเทพมหานคร ไปเรียนวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพแต่ขอไม่บอกชื่อนะเดี๋ยวเขาจะอาย คุณหนุ่มก็ตอบว่า เขาจะอายทำไมครับมีลูกศิษย์ช่วยคนเป็นคนดีขนาดนี้ช่วยคนเงินก็ไม่เอาช่วยด้วยความตั้งใจอยากให้เขาพ้นทุกข์พอไปเรียนวิทยาลัยเอกชนที่กรุงเทพแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ อาจารย์ไพศาลตอบว่าตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าอ่อนเพลียง่วงนอนก็เลยไปนอนและหลับไปฝันว่ามีคนมาชวนไปเที่ยวโลกหน้า คุณหนุ่มก็ถามว่าโลกหน้าคืออะไรครับ อาจารย์ไพศาลตอบว่าผมก็ไม่รู้เขาบอกมาแบบนั้นคุณหนุ่มถามอีกว่าใครมาชวนครับอาจารย์ไพศาลตอบว่า เป็นพญาพิงคราชเป็นเทวดาเขามาหาผม มาตามหาผมมาเจอที่กรุงเทพ คุณหนุ่มก็ถามอีกว่า มาหาที่นี่ไม่เจอก็เลยไปกรุงเทพแหละครับอาจารย์ไพศาลตอบว่า พญาพิงคราชน่ะอดีตเป็นกษัตริย์โยนกเชียงแสน ในอดีตเป็นเพื่อนกันผมเป็นผู้นำทหารถ้าเทียบปัจจุบันก็ผบ.ทบ.นู่นแหละ คุมทหารไว้เยอะ ท่านมาตามหาชวนไปดูโลกหน้าคุณหนุ่มก็ถามอีกว่าแล้วท่านไปไหมครับ อาจารย์ไพศาลก็ตอบว่าก็ยังไม่ไป คุณหนุ่มก็ถามว่าทำไมล่ะครับ เพื่อนมาชวนนะ อาจารย์ไพศาลก็ตอบว่า ผมไม่ไปผมจะเรียนหนังสืออยู่ แฟนผมก็มีอยู่ตอนนั้นน่ะเขามาชวนผมก็ปฏิเสธไม่ไป พอครั้งที่สี่มั้ง ถ้าจะไม่ผิดน่ะเขาเอาพระมาด้วย ชื่อครูบาคันธาเป็นพระโบราณสมัยเจ้าแม่จามเทวีเป็นพันปีแล้วนะ ท่านมากับพญาพิงคราชท่านว่าพญาพิงคราชแนะนำมาและจะชวนคุณไพศาลไป คุณหนุ่มก็ถามว่า แล้วเที่ยวนี้ไปไหมครับอาจารย์ไพศาลตอบว่า ไป รับปากท่านว่าถ้าพระไปน่ะผมไปด้วย ด้วยเหตุที่ว่าผูกพันกับพระมานานและไว้ใจกันครูบาจะไปด้วยผมก็ลังเลก้ำกึ่งท่านก็พูดว่า จะเอาความสุขโลกนี้หรือโลกหน้าอาจารย์ไพศาลก็ตอบว่าจะเอาความสุขโลกนี้และเขาถามว่าความสุขโลกนี้คืออะไรคือมีลูกมีเมีย มีเงินมีทองเขาก็ตอบว่าอันนั้นน่ะมันเป็นความสุขชั่วคราวถ้าอยากได้ความสุขโลกหน้าให้ตามท่านมาชีวิตทั้งโลกนี้โลกหน้าจะเป็นความสุขดีก็เลยไป นิรมิตเทวาจุติโดยอาจารย์น้องไนซ์ วิธีการเชื่อมจิตของอาจารย์น้องไนซ์อย่างละเอียด องค์เพชรภัทรนาคานาคราช ในการเชื่อมจิตของน้องไนซ์เนี่ย น้องไนซ์ใช้วิธีการเชื่อมจิตโดยน้องไนซ์จะใช้จาก แสงของข้างบนครับ ใช้แสงข้างบนลงมาแล้วจากนั้นน้องไนซ์จะเอามือไปแตะที่หน้าผากครับ ก็คือข้างบนเขาไม่เรียกว่าตาที่สามนะ แสง จะไหลไปที่ตาแล้วก็ไหลไปทั่วร่างกายจากนั้นจะปล่อยแบบพลังออกมาทั่วครับแบบพื้นที่กว้างๆครับ การเชื่อมนี่นะเป็นการเชื่อมระหว่างจิตของเทพกับจิตของมนุษย์ครับเชื่อมโดยใช้แสงสีทองครับที่น้องไนซ์ได้รับพรมาจากองค์พระสักยมุนีครับเป็นการเชื่อมระหว่างเทพกับมนุษย์ จะเชื่อมจิตมนุษย์ด้วยการใช้แสงสีทองในการเชื่อมครับ เพื่อไปต่อยอดในการปฏิบัติธรรมโดยจะไปสอนในสมาธิ ใช้แสงติดขัดอะไรก็ต้องพาไปครับพาไปจากข้างบนครับข้างบนเขาก็จะมีพลังของเขาอยู่ แต่ว่าน้องไนซ์ได้รับพลัง มาข้างล่างไง ก็เลยไม่มีพลังเต็มที่ครับก็ช่วยได้แค่นิดหนึ่ง แต่ละคนแบบที่ไม่ใช่วงเล็บตั้งฐานจิตไม่ได้จูนเชื่อมไม่ได้ก็ไม่ได้ครับ แล้วถ้าคนจะได้จริงๆก็ได้เลยครับ องค์พระสักยมุนีก็มีท่านพ่อก็มี ของเราก็มี แล้ว ก็พระแม่ของเราก็มีเพื่อนคนหนึ่งก็มีพระแม่ของเราหมายถึงพระแม่กวนอิมนะ ทุกศาสนาก็ต้องนับถือการปฏิบัติธรรมอยู่แล้วแต่ว่าศาสนาที่ตั้งขึ้นมาเองเป็นกลุ่มที่ผิดกลุ่มที่ไม่ดีเขาได้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อต่อต้านธรรมต่อต้านธรรมที่เป็นธรรมที่แท้จริงก็เลยต้องลงมา การเชื่อมเนี่ยก็คือลักษณะของการที่ ใช้แสงที่เปล่งออกจากพระวรกายขององค์พระสักยมุนีที่เราได้รับพรมาเพื่อมาเชื่อมแล้วเมื่อเชื่อมได้แล้วเนี่ยก็จะปรากฏเป็นแสงสีทองที่นำพาไปเมื่อเป็นแสงที่เปล่งประกาย ขณะนำพาจิตไป ก็จะไม่เห็นร่าง ก็จะไม่เห็นตัวก็จะมีแต่แสงคือแสงใช้แสงคลุมเลย ตอนที่ไปต่อยอดการปฏิบัติธรรม พูดง่ายๆก็คือเหมือนบ้านเนี่ยแถวแถวบ้านเรา งานของเราเนี่ยก็จะมีอะไรนะตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงนู้นน่ะ เราไม่ค่อยรู้จัก ได้แต่อยู่ในนั้นได้แต่บางทีก็ไปเยี่ยมในนั้น เยี่ยมเพื่อนแม่น้ำอ๋อเขาเรียกแม่น้ำ เราก็เลยจะเปรียบเทียบเสมือนแม่น้ำ คนเนี่ย เหมือนสิ่งที่จมอยู่ใต้แม่น้ำเราต้องเอาขึ้นมา มนุษย์คือสิ่งที่ทำความเพียรอะไรดีกว่าพญานาคซะอีก แต่ว่ากลับไม่ทำแล้วมัวแต่ทำเรื่องเลวๆเรื่องที่ไม่ใช่ ทำเรื่องเลวๆนะอยู่เรื่อยๆเนี่ยจนมาถึงตอนนี้ คนดีมีน้อยมากก็เลยต้องมาช่วยฉุดดึงขึ้นมาเท่าที่จะฉุดดึงขึ้นมาได้ แต่บางคนน่ะก็อยู่เหนือผิวน้ำอยู่แล้วบางคนก็ลอยอยู่แล้ว บางคนก็อยู่กลางๆ ไม่ได้ลึกมากบางคนน่ะ ก็อยู่ลึกแต่ไม่ได้ลึกแบบขั้นสุดยอดแต่ บางตัวเยอะๆขั้นสุดยอด น้องไนซ์พูดถึงกรองเพชรในกองทรายใช่ไหม แปลว่าน้ำเนี่ย เหมือนทรายเพราะ คนดีน่ะมีน้อยไง ก็เหมือนแบบเศษปลาก็ต้องน้อยกว่าน้ำอยู่แล้ว จากนั้นทรายพวกนั้นน่ะก็จะฉุดเอาไว้ ไม่ให้ไปถึง บางทีน่ะก็เปลี่ยนเป็นทรายไปเลย บางทีก็ถูกทรายกลบทับกันเป็นทรายแล้วก็แก้ออกมาไม่ได้บางทีทรายก็มีสิ่งที่มีค่าอยู่ข้างในตามที่น้องไนซ์บอกไปนะ ที่น้องไนซ์บอกได้น่ะเรามาพูดแค่นี้ไม่ได้ขยายความอะไรมาก